การเรียนการสอนวิชาภาษาไทย เรื่องชนิดและหน้าที่ของคำสรรพนาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยนางสาวสิริรัตน์ มูลรัตน์ สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้พบกับครูดิวเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ครูดิวก็จะนำเนื้อหาหลักภาษาไทยที่น่าสนใจมาฝากนักเรียนเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่อง ชนิดและหน้าที่ของคำสรรพนาม คำสรรพนาม คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามเพื่อไม่ต้องใช้คำนามนั้นซ้ำอีก และใช้ในการสนทนาค่ะ คำสรรพนาม คำสรรพนามแบ่งได้ห้าชนิด ดังนี้ หนึ่ง คำบุรุษสรรพนาม สอง คำสรรพนามแยกฝ่าย สาม คำสรรพนามถาม สี่ คำสรรพนามชี้เฉพาะ และ ห้า คำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะค่ะ สำหรับบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้ชนิดและหน้าที่ของคำสรรพนามที่เป็นบุรุษสรรพนามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบุรุษสรรพนามนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง บุรุษสรรพนามมีสามชนิดดังนี้ หนึ่ง คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด สอง คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง และ สาม คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบุรุษสรรพนามกันค่ะ เริ่มจากบุรุษที่หนึ่งแทนผู้พูด ให้นักเรียนนึกถึงตัวเองนะคะ ทุกครั้งที่เราจะสนทนากับใครนะคะ เราก็จะมีคำที่ใช้แทนผู้พูดคือตัวเองค่ะ คำที่ใช้แทนผู้พูดมีดังต่อไปนี้ค่ะ ฉัน ผม กระผม ดิฉัน และอาตมา ตัวอย่างประโยคคือ กระผมนายมานะรักดี ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง บุรุษที่สองแทนผู้ฟัง ผู้ฟังนั้นหมายถึงว่าเวลาเราสนทนากับใครก็จะมีผู้ฟังนะคะ ผู้ฟังในที่นี้ที่เราจะสามารถใช้แทนผู้ฟังได้มีคำว่า คุณ เธอ ท่าน และโยมค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น เธอชอบเล่นกีฬาอะไร ต่อไปเป็นบุรุษที่สามแทนผู้ถูกกล่าวถึง การที่เราจะกล่าวถึงใครนั้นหมายความว่าเราจะสนทนากับเพื่อนแล้วคนบุรุษที่สามนั้นไม่ได้อยู่ในส่วนที่เราอยู่ด้วยนะตอนนั้นนะคะ เราก็จะกล่าวถึงเขานะคะ เราจะใช้แทนที่กล่าวถึงได้เนี่ย เช่นคำว่าเขา มัน แบบนี้เป็นต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ ประโยคตัวอย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ ท่านทั้งสองเป็นคนที่รักฉันมาก ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจชนิดและหน้าที่ของคำสรรพนามกันค่ะ ชนิดและหน้าที่ของคำสรรพนาม คำสรรพนามจะทำหน้าที่เป็นประโยคเหมือนกับคำนามคือ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค และทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคกันค่ะ เขาจะไปไหน ประธานของประโยคคือคำว่าเขาค่ะ คุณจะทำอะไร คำว่าคุณเป็นประธานของประโยค ฉันชอบแมว คำว่าฉันเป็นประธานของประโยค เธอคนนี้เป็นเพื่อนของฉัน คำว่าเธอเป็นประธานของประโยค ท่านผู้นี้เป็นคนดี คำว่าท่านเป็นประธานของประโยค ต่อไปมารู้จักกับคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคกันค่ะ คำว่าเธอ พ่อจัดงานวันเกิดให้เธอ คำว่าคุณ เดชจะมาหาคุณวันศุกร์นี้ คำว่าเขา ตัวอย่างประโยคเช่น ฉันเห็นเขาอยู่ที่สนามหญ้า คำว่าฉัน ตัวอย่างประโยคเช่น เธอคนนี้เป็นเพื่อนของฉัน คำว่าท่าน ตัวอย่างประโยคเช่น ฉันคุยกับเธอเรื่องของท่าน หลังจากที่เรารู้จักกับชนิดและหน้าที่ของคำสรรพนามกันไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบทสนทนากันค่ะ บทสนทนานี้จะมีบุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สองกำลังสนทนากันค่ะ เริ่มจากที่มินินะคะ มินิ สวัสดีเอม วันเสาร์ที่ผ่านมานี้ เธอไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวมาหรือ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ ทะเลสวยไหม เอมตอบกลับมินิว่า สวัสดีจ้ะมินิ ฉันไปเที่ยวทะเลที่สัตหีบ ได้ไปเล่นน้ำที่หาดนางรำ น้ำทะเลใสสะอาดสวย พอเวลากลางคืนก็ไปดูเขาจับปลาด้วย ฉันว่าเธอไปต้องชอบแน่เลย จากบทสนทนานี้นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีคำว่าเธออยู่ในบุรุษที่สอง มีคำว่าผมอยู่ในบุรุษที่หนึ่ง มีคำว่าฉันอยู่ในบุรุษที่หนึ่ง มีคำว่าเขาอยู่ในบุรุษที่สาม และมีคำว่าเธออยู่ในบุรุษที่สองค่ะ สิ่งที่สำคัญของคำบุรุษสรรพนามนั้น นักเรียนจะต้องดูที่บริบทของประโยคค่ะ ว่าในประโยคที่เราอ่านนั้น จะจัดอยู่ในบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง หรือบุรุษที่สาม ทุกอย่างนี้จะขึ้นอยู่กับบริบทของประโยคค่ะ มาดูตัวอย่างบทสนทนาอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ในบทสนทนานี้มีข้อความว่า ทุกอย่างทางนี้เตรียมเรียบร้อยดีครับ ผมว่าคุณเดินทางมาเลยครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีคำว่าผมอยู่ในบุรุษที่หนึ่ง และมีคำว่าคุณอยู่ในบุรุษที่สองค่ะ มาดูที่บทสนทนานี้กันค่ะ พอเครื่องบินล้อแตะพื้นดิน ฉันก็คิดถึงคุณเป็นคนแรก นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีคำว่าฉันอยู่ในบุรุษที่หนึ่ง มีคำว่าคุณอยู่ในบุรุษที่สองค่ะ และบทสนทนาสุดท้ายค่ะ พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้า อาตมามีกิจนิมนต์ทั้งวัน โยมไม่ต้องรอ ในบทสนทนานี้ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีคำว่าอาตมา และมีคำว่าโยม ในส่วนตรงนี้เป็นการสนทนาระหว่างพระและโยมค่ะ โยมในที่นี้ก็หมายถึงบุคคลธรรมดาค่ะ อาตมาในที่นี้จะจัดอยู่ในบุรุษที่หนึ่ง คือแทนผู้พูด และคำว่าโยมนะคะ เป็นบุรุษที่สอง คือ ผู้ฟัง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ครูเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจสามารถศึกษาได้จากใบความรู้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ และที่สำคัญวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเช่นเคยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูพร้อมๆกันค่ะกิจกรรมชวนคิดช่วยตอบ โดยกิจกรรมนี้ให้นักเรียนตอบคำถามจากประโยคที่กำหนดให้ นักเรียนสามารถตอบคำถามได้โดยสังเกตดูคำในประโยคว่ามีประธานของประโยคหรือมีกรรมของประโยคค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะประโยคแรกมีอยู่ว่า เขาเตรียมตัวสอบกลางภาค นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในประโยคนี้มีคำว่าเขาเป็นคำสรรพนาม คำว่าเขาทำหน้าที่เป็นคำสรรพนามแบบใดคะคำตอบที่ถูกต้องคือคำว่าเขาใช้เป็นประธานของประโยคค่ะ สุนัขตัวนี้เป็นของผม นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำว่าผมเป็นคำสรรพนาม แล้วคำว่าผมนี้นักเรียนคิดว่าน่าจะจัดอยู่ในหน้าที่ของคำสรรพนามแบบใดคะคำว่าผมในประโยคนี้คำตอบที่ถูกต้องคือจัดว่าเป็นกรรมของประโยคค่ะ ฉันไม่โทษเธอหรอก ฉันผิดเอง คำว่าเธอในประโยคนักเรียนคิดว่าจัดอยู่ในหน้าที่ของคำสรรพนามแบบใดคะ คำว่าเธอในประโยค คำตอบที่ถูกต้องคือ จัดว่าเป็นกรรมของประโยคค่ะ ท่านทั้งหลายจงก้าวเดินไปพร้อมกับเรา คำว่าท่านทั้งหลายในประโยค นักเรียนคิดว่าจัดอยู่ในหน้าที่ของคำสรรพนามแบบใดคะ คำสรรพนามที่ว่าท่านทั้งหลายจัดเป็นประธานของประโยคค่ะ ผมรอท่านมามอบรางวัลครับ คำว่าท่านนักเรียนคิดว่าจัดอยู่หน้าที่ของคำสรรพนามแบบใดคะ คำว่าท่านเป็นคำสรรพนามที่จัดเป็นกรรมของประโยคค่ะ เราว่าเขาก็เรียนเก่งเหมือนกันนะ นักเรียนคิดว่าคำว่าเขาในประโยคคือทำหน้าที่ของคำสรรพนามแบบใดคะ คำว่าเขาจัดว่าเป็นกรรมของประโยคค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนมาถึงช่วงท้ายชั่วโมงแล้วนะคะครูดิวหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนสามารถศึกษาได้จากใบความรู้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ